ในวิดีโอนี้เราจะมาเจาะลึกคดีที่เริ่มต้นด้วยการแจ้งบุคคลสูญหายและได้คลี่คลายกลายเป็นเรื่องราวอันน่าหวาดผวาของการหักหลังคำโกหกและชีวิตสองด้านที่อันตรายมาเริ่มกันเลยเจ้าหน้าที่ตำรวจรุดไปยังบ้านของผู้ต้องสงสัยเพราะทาราแกรนหายตัวไปหนึ่งเดือนเต็มเขาต้องหลีกทางให้เจ้าหน้าที่เพราะพวกเขามีหมายค้นขณะที่เจ้าหน้าที่ตรวจค้นไปทั่วบ้านพวกเขาสังเกตเห็นว่าไม่มีสิ่งสกปรกใดๆเลยในบ้านแต่ไม่นานนักพวกเขาก็พบโรงจอดรถหลังจากตรวจค้นเหมือนโรงจอดรถทั่วไปทุกสิ่งทุกอย่างวางกระจัดกระจายไปหมดมันดูน ก็ไปบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับวุ่นวายอะไรมากมายทว่าไม่นานนักพวกเขาก็พบถังขยะใบหนึ่งที่มุมห้องมีถุงพลาสติกสีดำขนาดใหญ่สองสามใบอยู่ภายในถังขยะนั้นมันดูเหมือนของทั่วไปจนกระทั่งนักสืบคนหนึ่งสัมผัสถุงใบหนึ่งมันให้ความรู้สึกนุ่มและแข็งในเวลาเดียวกันแถมยังหนักอึ้งเมื่อเจ้าหน้าที่ค่อยๆเปิดถุงออกพวกเขาก็ต้องเผชิญกับกลิ่นอันไม่ พึงประสงค์และภาพของที่เกิดเหตุอาชญากรรม เด็กสาวชื่อทาราดิสแทรมเกิดที่เพอร์คินรัฐมิชิแกนพ่อแม่ของเธอคือแมรี่และเจอรันมีลูกสาวอีกคนหนึ่งชื่ออลิเซียในวัยเด็กทาราเป็นที่รู้จักในฐานะเด็กดีมีรอยยิ้มที่สามารถทำให้ใครๆก็มีความสุขได้เธอและพี่สาวเข้ากันได้ดีมากเธอเติบโตในเมืองเล็กๆที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่และมีชีวิตที่ปกติสุขมากๆทาราเป็นคนชอบเล่นกีฬามากในสมัย มัธยมปลายเธอเป็นเชียร์ลีดเดอร์เล่นบาสเกตบอลและกรีฑาเธออยู่ในวงดนตรีของโรงเรียนและเล่นคลาริเนตนอกจากนี้ทารายังฉลาดมากและได้เกรดดีอีกด้วยราวกับว่านัน อ่นยังไม่พอทาราอยากเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองสักวันหนึ่ง ดังนั้นเธอจึงไปที่วิทยาลัยชุมชนบีตาโนกในเอสคานาบาหลังจากเรียนจบมัธยมปลายต่อมาเธอย้ายไปเรียนที่มหาวิทยาลัยมิชิแกนสเตทและศึกษาด้านบริหารธุรกิจที่นั่น ข้ามเวลามาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ทาราทำงานที่บริษัทชื่อ Washington Group International ในสำนักงานใจกลางเมืองดีทรอยต์ด้วยความขยันและบุคลิกสดใสของทาราเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นที่เธอจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บริหารบริษัทเธอดีใจมากกับเรื่องนี้ชีวิตกำลังไปได้สวยสำหรับเธอเพื่อนๆได้แนะนำทาราให้รู้จักกับสตีเวนแกรนขณะที่เธอกำลังเรียนจบปริญญาที่มหาวิทยาลัยมิชิแกนสเตทพวกเขาคิดว่าเธอจะเข้ากันได้ดีกับเขาในช่วงเวลาที่สตีเวนพบทาราพ่อของเขาเปิดร้านขายอุปกรณ์และสตีเวนก็สนใจเรื่องการเอ เมืองสตีเว่นตกหลุมรักทาราทันทีและคอยชวนเธอไปออกเดทแต่ทารายังไม่พร้อมสำหรับความสัมพันธ์ในขณะนั้นสตีเว่นไม่ได้รบกวนเธอแต่อย่างใดเธอเพียงแค่อยู่ในจุดของชีวิตที่เธอไม่สนใจที่จะมีความสัมพันธ์ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลสตีเว่นคอยบอกให้เธอไปออกเดทกับเขาแต่ทาราไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นคบกับสตีเว่นหลังจากการเดทเพียงครั้งเดียวดีหรือไม่แต่สตีเว่นก็ไม่ยอมแพ้พวกเขาไม่รู้จักกันจริงๆจนกระทั่งความโศกเศร้าได้นำพาพวกเขามารวมกัน ยายของทาราเสียชีวิตจากอุบัติเหตุอันน่าสลดใจและข่าวนี้ทำให้เธอตกใจมากสตีเว่นไปร่วมงานศพของคุณยายของทาราซึ่งอยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนสเตทด้วยรถยนต์สองชั่วโมงเขาอยู่ที่นั่นเพื่อสนับสนุนเธอและอยู่เคียงข้างเธอนี่คือจุดที่ความสัมพันธ์ระหว่างทาราและสตีเว่นเริ่มดีขึ้นเธอเห็นว่าสตีเว่นเป็นคนใจดีและไม่เห็นแก่ตัวเพียงใด และในที่สุดเธอก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับเขาหลังจากแต่งงานกันทั้งคู่ได้ย้ายไปอยู่ในย่านที่ดีของดีทรอยต์ในปี สองพัน พวกเขามีลูกคนแรกเป็นเด็กผู้หญิงชื่อลินเซหลังจาก หากสองปีเด็กผู้ชายชื่อเอียนก็ถือกำเนิดขึ้นทำให้ครอบครัวจากสามคนกลายเป็นสี่คน ดังนั้นสตีเว่นและทาราจะมีความสุขกับการแต่งงานและมีลูกที่น่ารักสองคนด้วยกันนี่ไม่ใช่งานในฝันของสตีเว่นในเวลานั้นเขาอยากทำงานด้านการเมืองและเคยทำงานกับวุฒิสมาชิกขณะที่เขากับทารากำลังคบหาดูใจกันอยู่แต่เมื่อพวกเขาย้ายไปอยู่กับพ่อแม่สตีเว่นก็เลือกที่จะช่วยพ่อของเขากับธุรกิจร้านขายอุปกรณ์ของครอบครัวซึ่งทำให้ เขามีอิสระมากนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับทาราเพราะเธอทำเงินได้ดีและจะสามารถเดินทางไปทั่วโลกได้ในฐานะผู้บริหารในปี สองพันเจ็ด เธอทำงานที่หนึ่งในสำนักงานของวอชิงตันกรุ๊ปในเปอร์โตริโก ส่วนสตีเว่นกลับกลายเป็นพ่อที่อยู่บ้านและทำงานพาร์ทไทม์ด้วยตารางงานที่ยุ่งของทาราที่ทำงานในเปอร์โตริโกช่วงสัปดาห์และบินกลับมิชิแกนในวันหยุดสุดสัปดาห์การจัดเตรียมนี้จึงเป็นไปได้ดี ในที่สุดพวกเขาก็ได้จ้างเวรินาเดียกิสวัยสิบเก้าปีชาวเยอรมันซึ่งเป็นพี่เลี้ยงเด็กหรือพี่เลี้ยงเด็กที่พักอาศัยอยู่ด้วยเพื่อช่วยสตีเว่นขณะที่เขาอยู่ที่ร้านขายอุปกรณ์ทาราช่วยสตีเว่นดูแลลูกๆเมื่อเธออยู่ที่บ้านในวันหยุดสุดสัปดาห์สตีเว่นจะพาลูกๆไปโรงเรียนไปซ้อมและไปยังสถานที่อื่นๆในท้ายที่สุดชีวิตของทาราและสตีเว่นก็ยอดเยี่ยมทุกอย่างที่บ้านเป็นไปได้ด้วยดีทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยดีและพวกเขาก็มีความสุขนั่นคือจนกระทั่งวันวาเลนไทน์ปี สองพันเจ็ด มาถึงและทาราก็ หายตัวไปสำนักงานนายอำเภอแมคโคมเคาน์ตี้ได้รับโทรศัพท์จากชายคนหนึ่งเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันเจ็ด เขาต้องการแจ้งว่าภรรยาของเขาไม่อยู่ในเวลานั้นเธอหายตัวไปห้าวันแล้วและสามีของเธอก็ไม่ได้รับข่าวคราวจากเธอเช่นกันหากคุณยังไม่รู้ชายที่โทรมาคือสตีเวนแกรนซึ่งกล่าวว่าภรรยาวัย สามสิบสี่ ปีของเขาทาราหายตัวไป ดังนั้นผมแน่ใจว่าคุณไม่เข้าใจว่าทำไมสตีเว่นถึงโทรมาห้าวันให้หลังเพื่อแจ้งว่าทาราหายไปตำรวจมีคำถามเดียวกันกับเขาสตีเว่นบอกว่าทาราเคยออกจากบ้านมาก่อนนั่นคือเหตุผลที่เขาไม่โทรแจ้งตำรวจทันทีที่เธอหายไปตำรวจเลือกที่จะพูดคุยกับสตีเว่นเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับทาราและวันที่เธอหายไปแม้ว่ามันจะไม่เปลี่ยนใจพวกเขาเลยก็ตามปรากฏว่าทารากลับมาจากเปอร์โตริโกในเย็นวันที่ เก้า กุมภาพันธ์เธอและสามีทะเลาะกันและทาราก็โมโหเดินออกจากบ้านขณะคุยโทรศัพท์บอกสามีว่าจะไปเจอพวกเขาที่ปลายถนนจากนั้นเอ ทอก็ขับรถออกไปตำรวจเริ่มต้นการค้นหาทาราและในตอนแรกสตีเว่นก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ถึงขนาดออกสื่อวิงวอนให้ทารากลับบ้านหาเขาและลูกๆไม่นานนักตำรวจก็เลือกที่จะพูดคุยกับทุกคนที่ทารารู้จักเพื่อดูว่าพวกเขารู้เรื่องใดเกี่ยวกับการที่เธออาจจะหายไปหรือไม่พวกเขาตรวจสอบตั๋วเครื่องบินและสมุดโทรศัพท์ของทาราเพื่อดูว่าเธอได้บินไป ที่ไหนหรือไม่พวกเขายังให้ตำรวจตรวจสอบข้อมูลบัตรเครดิตของเธอแต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยมันดูเหมือนว่าทาราได้ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างและจากไป สตีเว่นยังบอกความจริงเกี่ยวกับเรื่องที่น่าสนใจบางอย่างด้วยเขาบอกว่าเขาได้เห็นอีเมลระหว่างทารากับเจ้านายของเธอสตีเว่นบอกว่าอีเมลเหล่านั้นมีท่าทีจีบกันมากซึ่งทำให้เขาคิดว่าเธออาจจะกำลังคบหาดูใจกับคนอื่นเรื่องราวเข้มข้นขึ้นเพราะเหตุนี้ทาราหนีออกจากครอบครัวไปอยู่กับคนอื่นจริงหรือ สามีภรรยาทะเลาะกันเพราะทารามีชู้จริงหรือ ชายแปลกหน้าของทาราอยู่เบื้องหลังความเงียบหายของเธอในทางใดทางหนึ่งหรือไม่ นักสืบมีคำถามมากมายอยู่ในหัวของพวกเขานอกจากนี้ยังเป็นความจริงที่เวรินาพี่เลี้ยงเด็กวัยสิบเก้า ปีที่อยู่กับสตีเว่นและลูกๆของทาราเห็นด้วยกับเรื่องราวของสตีเว่นเธอบอกว่าทาราเดินกระทืบเท้าออกจากบ้านหลังจากทะเลาะกันตำรวจยังตรวจสอบบันทึกโทรศัพท์ของทาราและพบข้อความและข้อความเสียงหลายฉบับจากสตีเว่นที่ขอให้เธอกลับมาและถามว่าเธออยู่ที่ไหนแต่นี่คือจุดที่สิ่งต่างๆเริ่มเปลี่ยนไปสิ่งต่างๆกำลังจะเลวร้ายลงมาก นักสืบมีความสงสัยในตัวสตีเว่นมากอยู่แล้วเพราะเขาไม่แจ้งว่าภรรยาหายไปเป็นเวลาห้าวันตันกะของเขาแปลกและไม่สมเหตุสมผลคนที่แต่งงานกันมักจะกังวลมากเมื่อคู่ครองหายไปและพวกเขาไม่รอแม้แต่วันเดียวก่อนที่จะตรงไปที่สถานีตำรวจแต่สตีเว่นกลับทำตัวแปลกมากนอกจากนี้ความพยายามที่จะได้รับความสนใจจากสื่อของเขาก็แปลกเช่นกันท่าทางโดยรวมของเขาก็รู้สึกแปลกและเขาไม่เคยหลั่งน้ำตาให้กับภรรยาเลยแม้ว่าเธอจะหายไปนานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ตามใช่เขากังวลแต่คุณคงคิดว่าเขาจะต้องเสียใจอย่างสุดซึ้งแต่เขา กลับไม่เป็นอย่างนั้นนี่คือเหตุผลที่ตำรวจต้องการทดสอบสตีเว่นด้วยเครื่องจับเท็จแต่สตีเว่นปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือหลังจากนั้นเขาปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงที่จะให้การทดสอบเครื่องจับเท็จและเขาก็รีบปรึกษาทนายความสตีเว่นยังหยุดโทรหาตำรวจเพื่อสอบถามความคืบหน้าของคดีด้วยอันที่จริงเขาจะถามสื่อเท่านั้นเกี่ยวกับข้อมูลใหม่ใดๆเกี่ยวกับที่อยู่ของ ภรรยาซึ่งก็แปลกมากเช่นกันตำรวจรับฟังทุกสิ่งที่สตีเว่นพูดในการสนทนากับสื่อเหล่านี้ อยู่มาวันหนึ่งพวกเขาจับได้ว่าสตีเว่นพูดถึงทาราในอดีตกาลนี่ไม่เคยเป็นสัญญาณที่ดีสตีเว่นจะแสดงความคิดเห็นที่หยาบคายเกี่ยวกับทาราภรรยาที่หายไปของเขาในเวลาที่ไม่จำเป็นเลยมันไม่จำเป็นต้องพูดสิ่งต่างๆเช่นเขาเป็นพ่อที่สมบูรณ์แบบเพียงใดหรือทาราหายไปตลอดเวลาเพียงใดทุกคนเริ่มสับสนเขารู้สึกแย่หรือดีใจที่เธอหายไป ความรู้สึกของเขาขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลาสตีเว่นไม่นานนักก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเขาได้ละทิ้งความหวังและเป้าหมายเพื่อดูแลลูกๆเพื่อให้ทาราสามารถทำงานได้อย่างไรก็ตาม สตีเว่นดูเหมือนจะลืมไปว่านี่เป็นสิ่งที่ผู้ปกครองส่วนใหญ่ทำในบางช่วงเวลาลูกๆของคุณคือสิ่งสำคัญที่สุดการมีครอบครัวและการแต่งงานหมายถึงการเสียสละและทาราก็ไม่พอใจกับสถานการณ์นี้เช่นกันเธอรักงานของเธอแต่เธอไม่ชอบที่จะต้องจากครอบครัวไปแต่เมื่อคุณทำงานและดูแลครอบครัวคุณก็ต้องยอมแพ้บางสิ่งบางอย่างสตีเว่นก็มีงานทำเช่นกันแต่ มันไม่ใช่งานด้านการเมืองอย่างที่เขาต้องการและเนื่องจากครอบครัวจ้างพี่เลี้ยงเด็กมาดูแลเด็กๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการอ้างของเขาที่ว่าเขาสละความฝันเพื่อพวกเขาก็ไม่สมเหตุสมผล ผู้คนจำนวนมากคิดว่าเขาสามารถทำงานเต็มเวลาได้และเด็กๆก็เพียงพอแล้วทั้งหมดนี้เพื่อบอกว่าการกระทำของสตีเว่นไม่สมเหตุสมผล เมื่อสิ่งต่างๆเริ่มแปลกไปมากอดีตแฟนสาวของสตีเว่นก็ปรากฏตัวที่สถานีตำรวจสตีเว่นเคยคบหากับเธอในขณะที่ทาราไม่อยู่ต่างเมืองอดีตแฟนสาวของสตีเว่นบอกตำรวจว่าสตีเว่นได้ติดต่อเธอทางอีเมลก่อนที่ทาราจะหายไปเขาและเธอพูดคุยกันไปมาและสิ่งต่างๆก็จีบกันมากระหว่างพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีความสัมพันธ์ทางเพศก็ตามแต่ เขาก็บอกอดีตแฟนสาวว่าเขาคิดว่าทารากำลังนอกใจเขาและการแต่งงานก็เหมือนตั๋วความเร็วคุณต้องจับตาดูถนนเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับได้คุณรู้ทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับสตีเว่นจากปะ ประโยคนี้แล้วแต่ยังมีการนอกใจของสตีเว่นมากกว่านั้นซึ่งเราจะพูดถึงต่อไปอย่างไรก็ตามสตีเว่นถูกตำรวจเฝ้าระวังเพราะเขาชอบพูดและคอยพูดถึงสถานที่เดียวกันซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นคือปาร์คออนสโตนี่ครีกตำรวจมีความรู้สึกไม่ดีมากเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้แม้ว่าครอบครัวจะไปที่นั่นบ่อยครั้งก็ตามพวกเขามั่นใจว่าจะต้องพบอะไรบางอย่างและพวกเขาก็พบ ตำรวจในที่สุดก็พบสิ่งบางอย่างเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ในสวนสาธารณะ เมื่อเธอเห็นถุงพลาสติกใบหนึ่งเมื่อผู้หญิงคนนั้นเดินเข้าไปใกล้ถุงเธอก็เห็นสิ่งที่ดูเหมือนถุงมือยางสีขาวและสิ่งที่ดูเหมือนเลือดซึ่งน่ากลัวมากพวกเขาโทรแจ้งตำรวจทันทีและเมื่อตรวจสอบถุงนั้นอย่างละเอียดก็พบเศษโลหะอยู่ข้างในด้วยผู้ที่ศึกษา อาชญากรรมพบ ดี เอ็น เอ ของทาราบนถุงมือและเศษโลหะทำให้ฉันรู้สึกแย่ไม่มีโอกาสดีที่ตำรวจจะพบทารามีชีวิตอยู่ได้ภายในวันที่สองมีนาคมตำรวจมีหมายค้นบ้านของสตีเว่นและ ทาราแม้ว่าเราจะไม่รู้แน่ชัดว่าตำรวจได้หมายค้นนี้มาได้อย่างไรแต่ฉันไม่คิดว่ามันจะต้องใช้การโน้มน้าวผู้พิพากษามากนักในการลงนามเนื่องจากพวกเขาสงสัยในตัวสตีเว่นอยู่แล้วสตีเว่นหลีกทางเมื่อตำรวจพร้อมหมายค้นมาถึงบ้านเรื่องราวบางเรื่องเล่าว่าเขาออกไปพาสุนัขไปเดินเล่นแม้ว่าพวกเขาจะตรวจค้นทุกห้องและทุกซอกมุมในบ้านแต่ก็ไม่พบอะไร เลยจนกระทั่งมาถึงโรงจอดรถนักสืบไม่พอใจกับสิ่งที่พวกเขาพบในส่วนอื่นๆของบ้าน ดังนั้นพวกเขาจึงมุ่งเน้นไปที่โรงจอดรถห้องสุดท้ายที่อาจให้ความคิดใดๆว่าทาราอาจจะหายไปอยู่ที่ไหนคือห้องนี้ มันค่อนข้างยุ่งเหยิงในโรงจอดรถในขณะที่พวกเขากำลังขุดค้นมีขยะอยู่ทุกที่แต่มันก็ไม่เหมือนบ้านของคนสะสมของอะไร ฉันคิดว่าพวกเราส่วนใหญ่สามารถเชื่อมโยงกับสิ่งนี้ได้เมื่อเป็นเรื่องของสถานที่เก็บของของเรา ดังนั้นพวกเขาจึงขุดค้นต่อไปและพบอะไรบางอย่างถังขยะใบหนึ่งถูกดันเข้าไปในมุมถังขยะทั้งใบเต็มไปด้วยถุงพลาสติกสีดำและบางส่วนมีถุงมือและเศษโลหะแบบเดียวกับที่พบในสวนสาธารณะสโตนี่ครีกตำรวจตรวจค้นถุงทั้งหมดจนกระทั่งมาถึงถุงใบหนึ่งที่พวกเขาไม่อยากเปิดเลยทันทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งหยิบถุงขึ้นมาเขาก็รู้ว่าเขา พบอะไรเขายังคงต้องเปิดมันออกทันทีที่เขาฉีกถุงออกเขาก็ได้กลิ่นอันน่าสะอิดสะเอียนนั้นเขามองเข้าไปข้างในและเห็นศพที่แต่งตัวเต็มยศตำรวจรู้ทันทีว่าสิ่งที่พวกเขากำลังมองอยู่คือศพของทารา แกรนวัยสามสิบสี่ปีตำรวจเห็นสิ่งน่ากลัวมากและรู้ว่าสตีเว่นน่าจะเป็นผู้ลงมือตำรวจต้องตามหาสตีเว่นเป็นเวลาสองวันก่อนที่จะพบเขาปรากฏว่าเขาไม่ได้แค่ไปเดินเล่นกับสุนัขแต่เขาหนีไปเพื่อหลีกเลี่ยงตำรวจอย่างไรก็ตามตำรวจสามารถหาเขาพบได้ค่อนข้างเร็วเพราะสตีเว่นโทรหาน้องสาวของเขาผ่านโทรศัพท์ตำรวจจึงสามารถติดตามได้พวกเขาตามไปจนถึงอุทยานแห่งชาติวิลเดอร์เนสในมิชิแกนตอนเหนือซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของครอบครัวแกรนประมาณสองร้อยไมล์สตีเว่นถูกพบกำลังพิงต้นไม้เขาหนาวมากเพราะไม่ได้ใส่เสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่น นอกของอื่นๆที่เขามีคือยาเสพติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และปืนปลอมดูเหมือนว่าสตีเว่นกำลังคิดที่จะปลิดชีพตัวเองแต่ไม่ใช่ด้วยปืนเขากำลังคิดที่จะใช้ยาเสพติดและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แทนขอบคุณพระเจ้าที่สิ่งนั้นไม่เกิดขึ้นก่อนที่สตีเว่นจะถูกนำตัวไปที่สถานีตำรวจเขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมิชิแกนตอนเหนือเพื่อรับการรักษานี่เป็นสิ่งที่ทำใน ขณะที่เขากำลังฝันในความหนาวเย็นอย่างไรก็ตามตำรวจจำเป็นต้องรู้ว่าทำไมเขาถึงทำร้ายทาราในลักษณะนั้นสตีเว่นบอกตำรวจว่าเขาฆ่าภรรยาของเขาขณะนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลที่โรง พยาบาลมิชิแกนตอนเหนือ ตามคำบอกเล่าของสตีเว่นทารากลับบ้านจากการทำงานหลังจากสัปดาห์ที่ยาวนานและเขาโกรธมาก เขาคิดว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะทะเลาะกับภรรยาเรื่องการใช้เวลามากเกินไปกับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าทารากำลังมีชู้กับใครจากที่ทำงานหรือไม่แต่การที่สตีเว่นบอกว่าเธอนอกใจทำให้เรารู้สึกแย่มากคุณอาจกำลังคิดว่าสตีเว่นไม่ใช่สามีที่แย่ขนาดนั้นถ้าคุณไม่นับเรื่องการฆาตกรรมเขาไม่เคยทำอะไรทางเพศกับผู้หญิงคนนั้นเลยพวกเขาแค่คุยกันเท่านั้นแต่ประเด็นคือสตีเว่นกำลังคบหาดูใจกับทั้งอดีตแฟนสาวของเขาและเวรินาพี่เลี้ยงเด็กวัยสิบเก้าปีมีหลายครั้งที่พวกเขามีความสัมพันธ์ทางกายแม้ว่า สตีเวนจะบอกว่าพวกเขาไม่ได้มีอะไรกันจนถึงที่สุดราวกับว่ามันดีกว่าหน้าที่เดียวของสตีเวนคืออยู่บ้านกับลูกๆและดูแลพวกเขาในขณะที่ภรรยาของเขาทุ่มเททำงานทั้งหมดแต่เขาก็ไม่สามารถแม้แต่จะซื่อสัตย์ได้เขากำลังคบหาดูใจกับผู้หญิงสองคนพร้อมกันไม่ใช่แค่คนเดียวนั่นคือเหตุผลที่เราไม่รู้จริงๆว่าการทะเลาะกันในเย็นวันที่เก้ากุมภาพันธ์นั้นเกี่ยวกับอะไรผู้คนคิดว่าทาราอาจจะค้นพบเรื่องการนอกใจของสตีเว่นและกำลังวางแผนที่จะจากไปพร้อมกับลูกๆแต่เราจะไม่มีทางรู้ว่าอะไรคือความจริงและสตีเว่นก็ไม่ใช่คนที่น่า เชื่อถือที่สุดในห้อง ดังนั้นอย่าเชื่อทุกสิ่งที่เขาพูด ไม่ว่าในกรณีใดสตีเว่นผลักทาราระหว่างการทะเลาะกันทำให้เธอเอาหัวโขกกับกำแพงในเวลานั้นทาราตะโกนว่าเธอกำลังจะไปพร้อมกับลูกๆและสตีเว่นจะไม่มีวันได้เห็นพวกเขาอีกนี่คือฟางเส้นสุดท้ายสำหรับสตีเว่นเขาพุ่งเข้าใส่ทาราและฆ่าเธอด้วยมือเปล่าในขณะที่ลูกๆของเขากำลังนอนหลับอยู่ในห้องถัดไปเมื่อเอียนและลินเซยังเด็กพวกเขา ไม่รู้เลยว่าพ่อกำลังฆ่าแม่ของพวกเขาอยู่ในห้องถัดไปห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าวมันเป็นเพียงสิ่งที่ผู้คนไม่มีวันลืมได้โดยไม่รู้สึกหวาดกลัวสตีเว่นจากนั้นก็เอาทาราขึ้นรถก่อน บะบะของเขาและไปที่ร้านขายอุปกรณ์ของครอบครัวที่นั่นเขาแยกชิ้นส่วนศพภรรยาของเขาใส่ชิ้นส่วนลงในถุงพลาสติกและฝังชิ้นส่วนศพในสวนสาธารณะสโตนี่ครีกแต่สวนสาธารณะสโตนี่ครีกไม่มีศพของทาราเหตุผลคืออะไร สตีเว่นเอาศพของทาราออกจากสวนสาธารณะไปยังร้านขายอุปกรณ์ของครอบครัวเมื่อเขารู้ว่าตำรวจกำลังค้นหาสวนสาธารณะเพื่อหาหลักฐานสตีเว่นไม่ได้นำศพมาที่บ้านของเขากับทาราจนกระทั่งวันที่หนึ่งมีนาคมเมื่อเขากลัวว่ามันจะเริ่มเน่าเปื่อยเขาใส่ไว้ในถังขยะโรงจอดรถขณะที่เขากำลังหาสถานที่ใหม่เพื่อซ่อนศพหรือสิ่งที่เหล อืออยู่ของมันอย่างถาวรเจ้าหน้าที่ตำรวจรีบมาถึงโรงจอดรถก่อนที่สตีเว่นจะสามารถเคลื่อนย้ายศพอีกครั้งซึ่งเป็นวิธีที่พวกเขาพบชิ้นส่วนศพของ ทารา คำสารภาพของสตีเว่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเกี่ยวกับอาชญากรรมทั้งหมดมากกว่าความโหดร้ายและความเจ็บปวดของมันเสียเขาพูดถึงการฆาตกรรมภรรยาของเขาเหมือนเป็นวันอังคารทั่วไปเขายังหัวเราะสองสามครั้งราวกับว่าเขาเพิ่งทำกาแฟหกใส่ตัวเองระหว่างทางไปทำงานมันน่ากลัวมากสำหรับตำรวจที่ฟังคำสารภาพของสตีเว่นเพราะเขาดูสงบมาก ในระหว่างนั้นมันชัดเจนว่าเขาไม่แยแส สตีเวนแกรนถูกมอบตัวให้กับเจ้าหน้าที่แมคโคมเคาน์ตี้หลังจากออกจากโรงพยาบาลเขาถูกตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หก มีนาคม สี่วันหลังจากที่เขาถูกพบเกือบแข็งตายในอุทยานแห่งชาติวิลเดอร์เนสของมิชิแกนภายในเดือนเมษายน สองพันเจ็ด ทุกคนรู้เรื่องความสัมพันธ์ของสตีเวนกับเวรินาวัย สิบเก้า ปีนี้เป็นเพราะคำให้การของเธอถูกเปิดเผยสู่สาธารณะสตีเวนแกรนถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรมระดับที่สองเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันเจ็ด เก้า เดือนหลังจากที่เขายอมรับว่าได้ฆ่าภรรยาของเขาเขาถูกตัดสินจำคุกอย่างน้อย ห้าสิบ ปี และสูงสุด แปดสิบ ปีเขาพยายามขอให้เปลี่ยนคำตัดสินเพราะเขาคิดว่านักสืบนำคำให้การของเขาไปโดยไม่ได้รับอนุญาตเนื่องจากเขาอยู่ในโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาจากภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำสตีเวนแกรนถูกตัดสินว่ามีความผิดและผู้พิพากษายืนยันคำตัดสินเขาน่าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในเรือนจำ ในท้ายที่สุดอลิเซียน้องสาวของทาราและเอริกสามีของเธอได้รับเลี้ยงและเลี้ยงดูบุตรของทาราในโอไฮโอฉันรู้สึกเสียใจที่เด็กเหล่านี้ต้องเติบโตมาโดยไม่มีพ่อแม่แต่ถ้ามีด้านที่สดใสก็คือพวกเขาโชคดีมากที่มีสมาชิกในครอบครัวใกล้ชิดที่เต็มใจรับเลี้ยงพวกเขาไม่มีใครอยากจบลงที่สถานสงเคราะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานบริการที่ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลมีบุคคลหนึ่งที่ผุดขึ้นในใจตลอดเวลาในขณะที่ตำรวจยุติทุกอย่างลงตำรวจเชื่อว่าเวรินาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของทารา ตำรวจคิดว่าเธอกำลังทำงานร่วมกับพวกเขาแต่เวรินาไม่รู้เลยว่าสตีเวนได้ฆ่าภรรยาของเขาเพราะเธอไม่ได้อยู่ที่บ้านของครอบครัวเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นเธอกำลังมีชู้กับชายที่แต่งงานแล้วสตีเวนโกหกและให้สัญญาในสิ่งที่เธอไม่สามารถมีได้แต่เธอไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฆ่าทาราอย่างแท้จริง แต่ยังมีส่วนที่น่าเศร้าอีกหนึ่งส่วนของเรื่องนี้ที่ยังมาไม่ถึงวิลเลียมพ่อของสตีเวนได้ปลิดชีพตัวเองเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันแปด ไม่นานหลังจากที่สตีเวนถูกตัดสินจำคุกเขาไม่สามารถทำใจได้เลยว่าลูกชายของเขาเองซึ่งเขาได้ช่วยเลี้ยงดูมากลับกลายเป็นฆาตกรมันแย่พออยู่แล้วที่ลูกชายของเขาเป็นหุ้นส่วนในธุรกิจของเขาที่แย่ไปกว่านั้นศพของทาราถูกหั่นเป็นชิ้นๆในธุรกิจนั้นในอาคารนั้นมันน่าขนลุกลูกๆของทาราซึ่งมีผมหยิกสีน้ำตาลอันเป็นเอกลักษณ์ของแม่ได้เติบโตขึ้นตั้งแต่วันอันน่าสะพรึงกลัวนั้น และได้ทุ่มเทชีวิตเพื่อสานต่องานของทาราลินเซอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และกำลังศึกษาจิตวิทยาเด็กที่มหาวิทยาลัยโอโฮเซตในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอียนในทางกลับกันเป็นนักศึกษาปีหนึ่งที่มหาวิทยาลัยวิสคอนพวกเขามีทริปประจำปีกลับบ้านเกิดเพื่อร่วมงานทาราสวอล์กซึ่งเป็นการวิ่ง ห้าเค เพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงในครอบครัวและการหลีกหนีจากสถานการณ์ที่เลวร้ายเด็กๆไม่ต้องการพูดคุยกับพ่อของพวกเขาเพราะเขาฆ่าแม่ของพวกเขาเท่าที่เราทราบพวกเขาไม่ได้พูดคุยกับเขาเลยตั้งแต่เขาถูกส่งเข้าคุก ทาราตอนนี้อยู่ในความสงบสุขที่เอสคานาบามิชิแกนหลุมศพของเธอมีเพื่อนครอบครัวและคนที่รักมาเยี่ยมเยียนพูดคุยกับเธอและคิดถึงเธอมากคดีนี้เลวร้ายมากมีคนขโมยชีวิตของแม่ลูกสองที่ทำงานหนักและสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคนที่เธอหมายมั่นจะใช้ชีวิตด้วยและมีลูกด้วยตราบเท่าที่ผู้คนยังคงมีชีวิตอยู่ความหึงหวงความโกรธที่ควบคุมไม่ได้และความปรารถนาของสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งจะยังคงเป็นรอยแผลเป็นบนครอบครัวที่จะไม่มีวันหายไปขอบคุณที่รับชมหากเรื่องราวอันสะเทือนใจของทารา สั่นสะเทือนอารมณ์ของคุณอย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิกและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคดีอาชญากรรมจริงที่เปิดเผยความจริงเบื้องหลังพาดหัวข่าวแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์จนกว่าจะถึงครั้งหน้าโปรดระมัดระวังโปรดรับทราบข้อมูลและอย่ามองข้ามสัญญาณที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหน้า